สวัสดีครับเล่าซีรีย์ย้อนเวลามาป่วนวังเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความสามารถมากมายได้ทะลุมิติย้อนเวลาไปอยู่ในราชวงศ์ถังโดยบังเอิญแล้วไปพัวพันกับเชื้อพระวงศ์โดยไม่ตั้งใจแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของเขาชอบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอก่อนที่จะไปฟังผมเล่าฝากกดไลค์สักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับเรื่องราว อี พี หก จะเป็นยังไงไปฟังผมเล่าต่อกันได้เลยครับการรักษาของพระเอกก็ทำให้ฮูหยินหงฟูหนีหายจากโรคป่วยทางจิตหมอซุนก็ช่วยฝังเข็มให้ฮูหยินหงฟูหนีทำให้ลมปราณของเธอไหลเวียนสะดวกมากขึ้นจะได้นอนพักผ่อนได้เต็มที่และทำให้จิตใจของเธอสงบวิธีรักษาของพระเอกนั้นก็ทำให้หมอซุนยอมรับว่าพระเอกเป็นคนที่มีความสามารถมากมายจริงๆไม่ต้องใช้ยารักษาไม่ต้องฝังเข็มก็รักษาหายหมอซุนก็ข้องใจอยากรู้ว่าพระเอกใช้วิชาอะไรรักษาพระเอกก็ตอบหมอซุนไปว่าวิชาสะกดจิตหมอซุนก็ทำตามสัญญาที่เคยลั่นวาจาเอาไว้จะไปอยู่ในป่าเลิกเป็นหมอตลอดชีวิตพอพระเอกรู้ว่าหมอตรงหน้าเขาเป็นหมอเทวดาเจ้าโอสถซุนซือเมียวเป็นหมอที่เก่งมากๆคนหนึ่งในแคว้นต้าถังรักษาคนมามากมายด้วยความเมตตาไม่หวังเงินทองลาภยศพระเอกเลื่อมใสหมอซุนมานานแล้วนะครับพระเอกเห็นหมอซุนเป็นตัวอย่างในวิชาแพทย์พระเอกก็ได้ขอโทษหมอซุนที่เคยพูดจาล่วงเกินจากจ้วงหมอซุนเอาไว้หมอซุนก็ได้ขอโทษพระเอกเหมือนกันที่ดูพระเอกแต่ภายนอกนึกว่าเก่งแต่ปากแล้วชอบโอ้อวดความสามารถของตัวเองแต่พระเอกก็รับคำขอโทษจากหมอซุนไม่ไหวพระเอกไม่ต้องการให้หมอซุนมาขอโทษเป็นเขาเองที่ผิดฝ่ายเดียวที่หาเรื่องหมอซุนก่อนพระเอกรู้เรื่องจากแม่ทัพหลีว่าหมอซุนมาช่วยฮูหยินหงฟูหนีครั้งนี้ก็เพื่ออยากให้แม่ทัพหลีไปช่วยคุยกับฮองเต้ละเว้นชีวิตหมอหลวงหวังหมอซุนและหมอหลวงหวังพวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันหมอซุนก็ขอให้พระเอกช่วยหมอหลวงหวังที่กำลังจะโดนฮองเต้ประหารชีวิตพระเอกก็จะไถ่โทษที่เคยล่วงเกินหมอซุนเอาไว้พระเอกก็รับปากหมอซุนว่าจะช่วยหมอหลวงหวังพระเอกได้กล่าวกับหมอซุนว่าตำแหน่งหมอหลวงคงรักษาไว้ไม่ได้แต่ชีวิตสามารถรักษาได้แน่นอนหมอซุนขอบคุณพระเอกอีกครั้งที่ช่วยชีวิตหมอหลวงหวังส่วนทางนางเอกก็ได้ทำความสะอาดจวนลิงหลงสาวใช้ที่ราชทายาททิ้งไว้ให้นางก็อยากช่วยนางเอกทำโน่นทำนี่แต่นางเอกก็ไม่ต้องการแล้วไล่ให้ลิงหลงไปนางเอกไม่เหมือนกับอุ้งหญิงคนอื่นๆไม่มีเงินทองตบรางวัลให้ลิงหลงลิงหลงนางก็ร้องไห้ออกมาแล้วขอร้องนางเอกอย่าไล่นางไปเลยนางมาที่นี่เพราะเต็มใจอยากรับใช้นางเอกด้วยความจริงใจนางไม่ต้องการเงินทองอะไรทั้งนั้นนางขอแค่ได้รับใช้นางเอกนางก็ดีใจแล้วนางเอกก็เลยให้ลิงหลงอยู่ข้างกายนางเอกปฏิบัติกับลิงหลงเหมือนน้องสาวคนหนึ่งไม่ได้มองลิงหลงเป็นสาวใช้เลยถึงแม้ว่าลิงหลงจะไม่ต้องการเงินทองและของรางวัลจากนางเอกแต่ลิงหลงเป็นสาวใช้ที่กินเก่งมากๆครับส่วนทางพระเอกก็ได้ขอสมุนไพรจากหมอซุนไปทำอาหารหมอซุนก็ให้พระเอกเต็มที่อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลยพระเอกก็ดีใจและขอบคุณหมอซุนแม่ทัพใหญ่หลีขอบคุณพวกเขาทั้งสองคนที่ช่วยรักษาเมียของเขาให้หายดี พระเอกได้กล่าวกับแม่ทัพหลี่ว่าอาการของแม่นางหงฟูหนียังไม่หายขาดถ้าอยากให้หายขาดต้องเข้าวังหลวงสักครั้งให้นางเอกช่วยรักษาอีกแรงนางเป็นลูกของอันหลานอันหลานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับหงฟูหนีดังนั้นมีแต่นางเอกที่ช่วยให้หงฟูหนีแก้ปมในใจได้วิธีนี้จะช่วยรักษาให้หายขาดได้จริงๆแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับแม่นางหงฟูหนีหายขาดแล้วนะครับแต่พระเอกต้องการให้หงฟูหนีไปพบนางเอกที่วังหลวงทำตามสัญญาที่ให้กับนางเอกไว้พระเอกเห็นว่าแม่ทัพหลี่เป็นคนฉลาดที่เชื่อคนยากและไม่อยากให้เมียหัวแก้วหัวแหวนของเขาไปพัวพันกับเชื้อพระวงศ์ที่วังหลวงวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้แม่ทัพใหญ่หลี่เชื่อและยอมให้เมียตัวเองไปวังหลวงแม่ทัพใหญ่หลี่รักเมียและลูกชายดังแก้วตาดวงใจก็รับปากพระเอกจะไปขอร้องฮ่องเต้ให้พระเอกยังบอกแม่ทัพใหญ่หลี่อีกว่านิสัยของแม่นางหงฟูหนีไม่ควรกักขังนางการกักขังนางก็ยิ่งทำให้นางเหี่ยวเฉาเป็นคนไม่มีชีวิตชีวาควรปล่อยนางให้เป็นอิสระเพราะทางชีวิตของนางเคยทำตามใจตัวเองมาโดยตลอดเคยเป็นวีรสตรีกล้าหาญแม่ทัพใหญ่หลี่ก็ทำตามที่พระเอกแนะนำราชทายาทมาหาพระเอกและจะลากพระเอกไปรักษาเด็กกำพร้าที่ป่วยแต่พอรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆพระเอกนานเป็นหมอซุนเทวดาซุนซือเมียวราชทายาทก็ไม่สนใจพระเอกจะไปไหนก็ไปราชทายาทลากหมอซุนไปรักษาเด็กๆแทนพระเอกน่าน้อยใจจริงๆเลยนะเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยแม่นางสินเย่ขอบคุณหมอซุนที่ช่วยรักษาเด็กกำพร้าของนางสำหรับหมอซุนแล้วไม่แบ่งแยกสูงต่ำขอให้เป็นคนไข้ก็รักษาสุดความสามารถที่ตัวเองมีพระเอกก็คุยกับราชทายาทเรื่องหมอซุนพระเอกไม่อยากให้หมอดีๆอย่างหมอซุนกลับไปอยู่ในป่าเลิกเป็นหมอตลอดชีวิตเสียดายความสามารถความสามารถอย่างหมอซุนเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคนได้อีกมากมายพระเอกก็เลยให้ราชทายาทช่วยครับราชทายาทก็ขอร้องหมอซุนให้อยู่ที่นี่สอนวิชาแพทย์ให้กับเราเด็กๆกำพร้าราชทายาทจะเปิดโรงหมอให้หมอซุนสามารถช่วยรักษาชาวบ้านได้อีกและยังรักษาเด็กกำพร้าที่ป่วยได้อีกด้วยหมอซุนก็ยินดีและรับปากราชทายาทครับว่าจะอยู่ที่นี่พระเอกเอาสมุนไพรมากมายของหมอซุนมาทำขาหมูน้ำแดงแล้วชวนทุกคนมากินด้วยกันลองมาชิมฝีมือของเขาบ้างรับรองติดใจอร่อยแน่นอนแม่นางสินเยขอตัวไปป้อนยาดูแลเด็กๆที่ป่วยก่อนราชทายาทก็จะไปด้วยแต่ก่อนจะไปราชทายาทขอกินสักคำก่อนไม่กินแล้วเสียดายของแย่พวกเขาทั้งสองคนก็ช่วยกันป้อนยาให้กับเด็กที่ป่วยเด็กที่ป่วยแทบจะไม่ได้กินยาแล้วนะครับเล่นจ้องมองตาการหวานแหววฟงฟิงไม่กระพริบเลยนะเด็กน้อยที่ป่วยก็คงไม่ได้กินยากันพอดีเราพูดขัดมาว่ายานี้ขมจังเลยราชทายาทก็ได้ป้อนยาให้กับเด็กที่ป่วยส่วนทางพระเอกอาหารที่พระเอกทำเนี่ยกลิ่นหอมเย้ายวนหมอซุนมากเล่นเอาสาวหมอซุนน้ำลายหกย้อยกันเลยทีเดียวกลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีกพระเอกก็ชวนหมอซุนมากินด้วยกันแต่หมอซุนก็ไม่กินครับพระเอกก็เลยกินล่อตาล่อใจหมอซุนซะเลยเล่นเอาสาวหมอซุนเนี่ยอดใจไม่ไหวลองชิมหน่อยก็ได้พอหมอซุนกินเข้าไปเท่านั้นแหละก็ติดใจสิครับมันอร่อยมากๆคุ้มค่ากับสมุนไพรที่ให้ไปจริงๆอีกไม่กี่วันก็จะถึงงานเทศกาลโคมไฟ หรือว่างานเทศกาลความรักราชทายาทจะสารภาพรักแม่นางซินเย่ในงานเทศกาลโคมไฟก็เลยชวนแม่นางซินเย่ไปเที่ยวงานเทศกาลโคมไฟด้วยกันแม่นางซินเย่ก็อ้ำอึ้งกลัวว่าจะทำให้รัชทายาทเสื่อมเสียชื่อเสียงที่ไปเที่ยวกับรัชทายาทสองต่อสองพระเอกก็ช่วยรัชทายาทอีกแรงว่าตัวของเขาเนี่ยจะไปด้วยแม่นางซินเย่ก็เลยตอบตกลงจะไปเที่ยวด้วยกับรัชทายาทเล่นเอาสาราชทายาทยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับคนกำลังมีความรักพระเอกก็ได้เอาของอร่อยๆมาเยี่ยมนางเอกเห็นว่านางเอกไม่สบายใจที่มีปากเสียงกับฮองเฮาพวกเขาทั้งสองคนก็ใจตรงกันอีกดันเปิดประตูพร้อมกันก็ต่างคนต่างตกใจพระเอกเห็นว่านางเอกปลูกผักกินเองในวังหลวงก็ชมนางเอกว่าสมแล้วที่เป็นเจ้าพระเอกก็ได้ยื่นเอาอาหารของเขาให้กับนางเอกนางเอกก็พูดหยอกล้อพระเอกว่านี่เราสองคนพัฒนาไปถึงขั้นห่วงใยกันแล้วเหรอพระเอกก็ตอบนางเอกว่าเจ้าคิดมากไปแล้วอันนี้คนอื่นกินเหลือข้ารู้สึกเสียดายก็เลยเอามาให้เจ้าน่ะนางเอกก็หน้าเปลี่ยนสีทันทีครับนึกว่าจะได้ยินคำหวานๆจากปากพระเอกซะอีกกวนตีนไม่เลิกเลยนะเนี่ยนางเอกก็เลยเอาอาหารของพระเอกให้หลิงหลงกินแก้เผ็ดพระเอกก็ทำให้พระเอกหน้าเปลี่ยนสีอีกคนครับอุตส่าห์ตั้งใจทำให้กินพระเอกได้บอกข่าวดีกับนางเอกว่าตัวของเขาเนี่ยรักษาแม่นางหงฟูหนีหายแล้วอีกไม่นานหงฟูหนีก็จะมาหาเจ้าที่วังหลวงแล้วพระเอกก็ได้ไปเรียนหนังสือกับฮองเฮาพระเอกก็ได้ท่องตำราสามตัวอักษรให้ฮองเฮาฟังและให้ฮองเฮาดูฮองเฮาก็ตีพระเอกว่าพระเอกเนี่ยเขียนตัวหนังสือขี้เลฮองเฮาต้องการให้พระเอกฝึกเขียนให้สวยกว่านี้พระเอกก็ตอบฮองเฮาต่อให้ฝึกเขียนให้ตายก็ได้แค่นี้แหละสู้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าฮองเฮาก็ไม่อยากจะเถียงด้วยก็เลยไล่พระเอกออกไปจากตำหนักแม่นางหงฟูนีก็ได้มาหานางเอกแล้วพานางเอกไปหาไทซ่างหวงไปจัดการฮองเต้ส่วนทางไทซ่างหวงเนี่ยก็ชอบแข่งขันเป็ดเป็นชีวิตจิตใจโดยเหมือนว่าไทซ่างหวงจะมีความสุขสนุกสนานแต่ภายในจิตใจของไทซ่างหวงนั้นกลับเศร้าหมองเหมือนอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไทซ่างหวงถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อของฮองเต้องค์ปัจจุบันแต่พวกเขาทั้งสองคนพ่อลูกก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ไทซ่างหวงไม่พอใจฮองเต้ที่ฆ่าพี่น้องกันเองในสนามรบแม่นางหงฟูนี่เป็นลูกบุญธรรมของไทซ่างหวงไทซ่างหวงเห็นนางเอกครั้งแรกก็ถูกชะตากรรมนางเอกและดีใจมากที่ได้เจอนางเอกแม่นางหงฟูนี่ก็ช่วยพูดแทนนางเอกขอร้องพ่อบุญธรรมของนางช่วยทวงความเป็นธรรมให้กับนางเอกด้วยและเล่าเรื่องราวที่นางเอกเข้าวังหลวงครั้งนี้ให้ไทซ่างหวงฟังไทซ่างหวงก็ไม่รอช้าอยู่ใยครับพานางเอกไปทวงความเป็นธรรมให้แม่ทันทีส่วนทางฮองเต้ก็ได้ประชุมกับเหล่าขุนนางเรื่องซีอ่องแคว้นทูเจียมาเมืองหลวงฉางอานต้าทางครั้งนี้พวกเขาต้องมีจุดประสงค์ที่แอบแฝงแน่แคว้นทูเจียกับต้าทางทำศึกสงครามกันมาหลายปีแต่ไม่มีฝ่ายไหนชนะเลยตั้งฝ่ายตั้งเสียทรัพยากรและทหารไปมากมายแต่ปัจจุบันนี้แคว้นทูเจียแข็งแกร่งขึ้นกว่าต้าทาง พวกเราคุณนางคิดว่าซีอองแห่งแคว้นทุเจียมาต้าถังครั้งนี้เพื่อขอเจรจาสงบศึกไทซางหวงพาลูกบุญธรรมและหลานสาวเข้ามาในท้องพระโรงขณะที่ฮ่องเต้กำลังประชุมกับเหล่าขุนนางไทซางหวงต่อว่าฮ่องเต้ลูกชายของเขาครับนางเอกเป็นลูกคนแรกของเจ้าไม่ยอมแต่งตั้งนางเป็นองค์หญิงใหญ่และไม่ยอมแต่งตั้งลัวหลานเป็นฮองเฮาไทซางหวงก็ได้แต่งตั้งนางเอกเป็นองค์หญิงใหญ่และแต่งตั้งแม่ของนางเอกเป็นลัวหลานฮองเฮาองค์ก่อนต่อหน้าเหล่าขุนนางมากมายและฮ่องเต้ขุนนางและฮ่องเต้ก็ไม่กล้าคัดค้านไทซางหวงครับถ้าหากว่าขุนนางคนไหนไม่ยอมเชื่อฟังหรือว่าคัดค้านตะบี้ตะบานเนี่ยเดี๋ยวถูกสั่งประหารแล้วถูกเนรเทศเหมือนกับตระกูลหยุนของพระเอกอีกก็ทำให้ฮองเต้ลำบากใจที่ไทซางหวงทำแบบนี้ฮองเฮากับพระเอกก็ช่วยคุยกับฮองเต้ทำให้ฮองเต้สบายใจทำแบบนี้ก็ดีแล้วพอลูกได้เข้าใจการสักทีฮองเฮาก็ไม่โกรธเลยนะครับที่ไทซางหวงแต่งตั้งแม่ของนางเอกเป็นฮองเฮาองค์กรแต่กลับดีใจด้วยซ้ำไปที่สองพ่อลูกคืนดีกันพระเอกก็ได้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสไหนๆสองพ่อลูกก็คืนดีกันแล้วทำให้ฮองเต้ดีใจพระเอกก็ให้ฮองเต้ยกเลิกโทษประหารหมอหลวงหวังทำแบบนี้แล้วไตลาก็จะสงบสุขแล้วยังคืนดีกับลัทธิหยวนซานตงได้ด้วยฮองเฮาก็เห็นด้วยกับพระเอกฮองเต้ก็เลยราชโองการเราเว้นโทษตายหมอหลวงหวังเราลงโทษหมอหลวงหวังไม่ให้เข้าสำนักหมอหลวงตลอดชีวิตอำมาตย์เว่ยมาร้องเรียนฮองเต้ให้ฮองเต้ยกเลิกแต่งตั้งนางเอกและแม่ของนางเอกและให้ฮองเต้ต่อต้านไทซ่างหวงอีกด้วยฮองเต้ก็ต่อว่าอำมาตย์เว่ยด้วยความโมโหจะให้ตัวของเขาต่อต้านพ่อตัวเองงั้นเหรอและไม่ยอมรับนางเอกเป็นลูกสาวตัวเองอีกเหรอเมื่อกี้ในท้องพระโรงทำไมเจ้าไม่พูดกับไทซ่างหวงเองอำมาตย์เว่ยก็พูดกับฮองเต้นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่กล้าต่อต้านไทซ่างหวงฮองเต้กล่าวกับอำมาตย์เว่ยว่านางเอกเป็นลูกสาวของข้าหลานของไทซ่างหวงเหตุใดผู้เจ้าในท้องพระโรงในสายตาของผู้เจ้ากลับเห็นนางเป็นเพศภัยเป็นขุนนางกินเงินบำเหน็จบำนาญแต่กลับไม่ช่วยฮองเต้เสียดายที่ศึกษาตำรามาฮองเต้ลงโทษอำมาตย์เว่ยไปยืนเฝ้าหน้าประตูเมืองหลวงฮองเฮารู้ว่าต้นเหตุความคิดเรื่องนี้มาจากพระเอกแน่นอนฮองเฮาก็ได้สั่งสอนพระเอกไม่คิดไตร่ตรองให้ดีแล้วค่อยทำถึงแม้ว่านางเอกจะได้ผลประโยชน์แต่ที่จริงแล้วทำให้ฮองเต้กับไทซ่างหวงบาดหมางกันมากขึ้นเหล่าคุณนางไม่พอใจนางเอกทำให้นางเอกตกอยู่ในอันตรายพระเอกก็ได้สำนึกผิดกับฮองเฮาฮองเฮาพูดกับพระเอกอีกว่าสิ่งที่เจ้าก่อจะต้องเป็นคนแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองก่อนงานเทศกาลโคมไฟถ้าหากว่ายังแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้เจ้าก็อย่าได้เข้าวังหลวงอีกความหมายของฮองเฮาก็หมายความว่าให้พระเอกหาวิธีอะไรก็ได้ทำให้ฮองเต้และไทซ่างหวงคืนดีกันครับราชทายาทเอาของขวัญมากมายมาแสดงความยินดีกับนางเอกแต่นางเอกนั้นก็ยังไม่พอใจอีกนะครับนางเอกต้องการให้ฮองเต้ยอมรับแม่ของนางด้วยใจจริงไม่ใช่พอไทซ่างหวงที่แต่งตั้งแม่ของนางเป็นฮองเฮาองค์กรราชทายาทก็ชวนนางเอกไปเที่ยวงานเทศกาลโคมไฟด้วยกันราชทายาทวางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะให้นางเอกไปจูจีพอหลักกับพระเอกในงานเทศกาลโคมไฟ สานความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนให้รักกันมากขึ้น ส่วนทางพระเอกก็เครียดกับเชื้อพระวงศ์นางบ่นลำพือลำพันอยู่คนเดียว ความสัมพันธ์เชื้อพระวงศ์เนี่ยซับซ้อนจริงๆเลย มาโทษเราเฉยเลย เท่ากับว่าเราเป็นพี่เลี้ยงไปแล้วเหรอพวกแกเอาแต่ฆ่าฟันกันไปฆ่าฟันกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา จะให้เราทำให้รวมตัวกันได้ยังไง ตัดหัวของข้าไปเลยยังง่ายกว่าอีก ลูกหลานตระกูลหยุนไปไหว้ศาลเจ้ามา ก็ได้เอาเครื่องรางที่พวกนางสลักชื่อของพระเอก มามอบให้พระเอกแล้วชวนพระเอกไปเล่นด้วยกัน พระเอกเห็นเครื่องรางที่พวกนางเอามาให้ ก็ทำให้พระเอกคิดวิธีทำให้ฮองเต้และไท่ซ่างหวงคืนดีกัน วิธีนั้นก็คือให้พวกเขาทั้งสองคนเล่นไพ่นกกระจอกด้วยกันครับ แล้วพระเอกก็ได้มาเล่นกับเด็กๆ วันถัดมาพระเอกก็ได้จ้างช่างไม้ฝีมือที่ดีที่สุดในวังหลวง มาทำไพ่นกกระจอก ในยุคสมัยนี้ยังไม่มีใครรู้จักการละเล่นไพ่นกกระจอกเลยนะครับ พระเอกก็เลยวาดแบบไพ่นกกระจอกให้ช่างไม้ทำนั่นเอง พระเอกเห็นฝีมือของช่างไม้แต่ละคนเป็นฝีมือที่ยอดเยี่ยมมากๆ พระเอกก็เลยให้ช่างไม้ทำโต๊ะเก้าอี้ลิ้นชักและของมากมาย ที่ทำเกี่ยวกับไม้